มาฮะ ช่างเรก ช่างเรก เนินกอไผ่ เทคที่ 3 แล้วฮะนี่ โอ้ น้ำหนักมือดีมาก น้ำหนักมือดีมาก <laughs> อ๋อ เลี้ยว เลี้ยวอัตโนมัติ <laughs> เลี้ยว ตั้งลำแล้ว KTM ตั้งลำแล้ว เอา เอา โอ้โหย โอ้โหย สำเร็จกับมัน อ๋อ แลโหดอะนู้น แลโหดอะนั้น แลโหดอะนั้น พารัม พารัมครับ พารัม อุ้ย คอยวะ ฝากไปถึง 300L ที่ดี นี่ คันนี้ขึ้นได้ครับ เนินกอไผ่ สายตรง ใกล้ 300L วะ ในทีม เดือดร้อนแล้วครับตอนนี้ เนี่ย เท้าอาวุโสดู <laughs> เท้าอาวุโส เอา โอ้ย โอ้ เทอร์โบดังเลย ว้าว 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 ว้าว
เทอร์โบดังเลย นั่นนะ
<laughs>
อ๋อ โลหินนั่นสวย ตาไม่หินนั่นเรียบร้อย
มันวิเคราะห์ผือว่าไปได้แล้ว อยู่วิเคราะห์ไม่เห็นภาพ
นี่มันขึ้นมา มันไปข้างบน ตัวยืนนั่นแหละ ถึงมันจะไหลลงเอง เทียบนี้ ถึงตรงนี้พอดีเลย
ถึงนั้นยากเลยแหละ
แต่ว่าตรงนั้นนั้นยาก
เอา
แต่ว่านู่นเลย จากนู่นเลย ไปทางไหนนี่ อย่างนี้เลย เดี๋ยว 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 เราจะรับตรงไหนดีวะ
จะรับต่อแล้วเนาะ
จะรับเลย เดี๋ยวฟิล์มถ่ายรับบังเด็กกัน เราไปทางนู้นที่ เราไปจากฟิล์มเลยตัวเดียวนี่
ถ่ายรับ
แล้วไงเล่าล่ะ
ยากเลยนะ ยากแล้ว ยากแล้ว
เอาตัวนี้ครับ ถอยหลังลงเนาะ เอาตัวไม่บอก ตัวนี้ถอยหลังลง เราไปเสียไปดู เสียผิดทางเลยล่ะ ฟิล์ม ตารับรถ ตารับรถมาพี่เว้ย ตารับรถ
โอ้ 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 แลเด็ด แลมันเด็ด แลเด็ด แลเด็ด โอ้โห
ยกรถลงมา
เอ้ย อ๋อ วันนี้เด็ดๆ มากฮะ ต่างจะขึ้นทางตรง วันนี้ไม่รู้คึกอะไรกันนะ หน้าทางจะแห้งง่ายฮะ หน้าทางจะแห้งฮะ แล้วก็อยากทดลอง เอา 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 ให้รถขยับนี่ เอา เอารถมาทิ้งในป่าฮะ เหลือๆ เหลือๆ เนินต้นนู้น ไป พร้อม โอ้โห ยากมากฮะ ว่าแล้ว มันต้องไปปัดทางออก ไป ขึ้นไปปัดลูกหินออกให้หมด ไป